สวัสดีครับผม Golf music shop นะครับวันนี้จะมาทดสอบชุดลำโพงบลูทูธนะครับขนาดดอก sub ห้า นิ้วคูณสองนะครับพร้อมเสียงกลางขนาด สาม นิ้ว หนึ่ง ดอกนะครับแล้วก็เสียงแหลม หนึ่ง นิ้วนะครับหนึ่งดอก ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับใช้งานต่อเนื่องได้ สี่ถึงแปด ชั่วโมงนะครับแผงควบคุมด้านบนนะครับก็จะสวยงามประมาณนี้สามารถเคลื่อนย้ายนะครับหรือว่าพกพานะครับไปใช้ในพื้นที่ต่างๆได้เลยนะครับมี wireless ไมโครโฟน ยู เอส เอฟ นะครับแถมมา สอง ตัวแบบนี้ คุณภาพเสียงดีด้วยเดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงให้ท้ายคลิปนะครับตัวนี้นะครับอ่าชุดนี้จะมีมิกเซอร์นะครับควบคุมเสียงนะครับช่วยในเรื่องนะครับอัตราเร่งนะครับที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับบางเพลงที่สัญญาณเสียงนะครับน้อยๆนะครับเราสามารถปรับเร่งขึ้นได้นั่นเองนะครับที่ตัวนี้บางทีถ้าใช้เฉพาะลำโพงบลูทูธนะครับเจอบางเพลงที่สัญญาณอ่อนๆนะครับมันอาจจะเร่งสุดแล้วนะครับแต่เสียงก็ยังออกได้ไม่เต็มที่นะครับตัวนี้คือตัวช่วยนะครับเพื่อให้คุณภาพเสียงนะครับดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม
Like wildfire spread.
เราสามารถปรับเบสได้นะเนี่ย
And old John Sutter soon came
เสียงแหลมก็ปรับได้นะครับ อันนี้จะเป็นเสียงแหลมนะ
left that
เกณฑ์นะครับเร่งไว้สักประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ
Oh, they came like herds of locusts. Every woman, child, and man in their lumbering Conestogas.
คุณภาพเสียงดีมากนะครับเบสก็นุ่มนะครับแล้วก็เสียงกลางเสียงแหลมนี่นะคือพูดง่ายๆไม่รำคาญหูนะครับตัวนี้ก็แผงวงจรรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับมีหน้าจอแสดงผลด้วยนะครับในส่วนของไมโครโฟนนะครับเป็นระบบใหม่ล่าสุด ยู เอส เอฟ นะครับแล้วก็ได้รับอนุญาตทางกสทชเรียบร้อยนะครับที่สำคัญผมมีรับประกันทั้งชุดหนึ่งปีนะครับเดี๋ยวมาลองใช้ไมโครโฟนกันเลยนะครับตัวนี้มีหน้าจอแสดงผลด้วยนะครับตอนนี้เป็นเสียงสดนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงผ่านไมโครโฟนของลำโพงรุ่นนี้กันเลยนะครับเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบทดสอบเช็ค one two three เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสองตัวสามารถใช้งานพร้อมกันได้นะครับในส่วนของไมโครโฟนเราจะต้องปรับตรงนี้นะฮะที่ติดมากับทางตัวเครื่องนะครับก็นะครับเร่งที่ไมค์นะครับแล้วสามารถปรับ Echo ได้นะครับแล้วนะครับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนะครับนำไปเล่น folk song เราสามารถเสียบกีตาร์ที่ mix ได้นะครับหรือจะจะเพิ่มไมโครโฟนนะครับที่เป็นไมค์สายหรือว่าไมค์ลอยได้อีกหนึ่งช่องนะครับก็มีสองช่องเลยนะครับสำหรับสัญญาณเข้านะครับต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้นะครับตัวนี้นะฮะก็จะใช้สายเป็นสาย อาร์ ซี เอ หนึ่งสองนะครับต่อโน้ตบุ๊กก็เสียบเข้าที่ช่องหูฟังนะครับเรามาเข้าที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ
To cross the plain.
And some were
สำหรับในชุดราคา ห้าพันเก้าร้อย ลูกค้าจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก็คือตู้ลำโพงหนึ่งใบนะครับดอก sub ตามที่แจ้งไปเลยนะครับห้านิ้วคูณสองนะครับเสียงกลางสามนิ้วหนึ่งดอก เสียงแหลมนะครับหนึ่งนิ้วหนึ่งดอกพร้อมตะแกรงฝาหน้าปิดนะครับกาแบรนด์ซาวมิลานรับประกันหนึ่งปีแบบนี้นะฮะเราก็สามารถปิดครอบไปได้เลยอันนี้ผมถ่ายมือหนึ่งจับมือหนึ่งไม่สามารถทำได้นะฮะแล้วก็จะเป็นทางด้านของ wireless microphone นะครับ ยู เอส เอฟ สองตัวนะครับรีโมทคอนโทรลนะครับของตู้ลำโพงสายไฟชาร์จแบตเตอรี่ของตู้ลำโพงนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของมิกเซอร์นะครับหนึ่งตัวแบบนี้นะครับแล้วก็สาย อาร์ ซี เอ นะครับ สองออกหนึ่งแบบนี้นะครับมาเสียบเข้าที่ช่องลายแบบนี้นะครับหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของอะแดปเตอร์นะครับของมิกเซอร์พร้อมสายไฟแบบนี้นะครับก็เสียบไฟเลี้ยงเล่นได้เลยนะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับก็คือลูกค้าจะต้องเชื่อมต่อบลูทูธกับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับแล้วส่งสัญญาณเสียงผ่านสาย อาร์ ซี เอ นะครับมาที่ช่อง Line In นะครับจำเป็นจะต้องกดโหมดตัวนี้นะครับให้เป็นขึ้นคำว่า Line แบบนี้นะครับถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ในส่วนของการปรับเสียงนะครับ อันนี้จะเป็น volume นะครับเร่งเสียงของตัวตู้ลำโพงผมแนะนำเร่งให้สุดเลยหรือว่าสักประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่นะครับสัญญาณแต่ละเพลงนะครับแล้วก็ในส่วนของเสียงแหลมนะครับก็เร่งให้สุดเลยนะครับแล้วก็เสียงเบสเร่งให้สุดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาปรับกันที่มิกเซอร์ทั้งหมดนะครับตัวตู้ลำโพงจะปรับตายตัวไว้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ นะครับ main หลักของมิกเซอร์เนี่ยจำเป็นที่สุดเราจะต้องเร่งไว้ที่ ขีดลูกศรเขาประมาณนี้นะครับคุณภาพเสียงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับแล้วถ้าลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธนะครับอ่าแบบผมเนี่ยฮะผมเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเราจะต้องทำการกดปุ่มนี้นะครับจมลงไปนะครับถ้ากดเด้งขึ้นมามันจะเป็น line record นะครับอ่าไม่ใช่ขออภัยนะเป็นลายสัญญาณ line in นะครับที่เราต่อเครื่องเล่นเพลงหรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมาเข้าที่คู่ล่างตัวนี้นะครับขาวแดงนะครับถ้ากดจมลงไปมันจะเป็นโหมดบลูทูธหลังจากนั้นเราก็เร่งเสียงเบาเสียงได้เลยนะครับ ในส่วนของแถวนี้ผมแนะนำ control ไว้สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราต้องการ เพิ่มเสียงแหลมหรือว่าลดเสียงแหลมก็ปรับที่ตัวนี้นะครับเพิ่มหรือลดเสียงเบสก็ปรับที่ตัวนี้ gain นะครับตายตัวไว้ที่ประมาณ สิบเอ็ดโมงไม่เกินเที่ยงนะครับได้ประมาณนี้นะครับในส่วนของไมโครโฟนจะมีสองช่องนะครับสามารถเสียบเพิ่มได้นะครับช่องหนึ่งและช่องสองคือแถวหนึ่งก็เสียบไมค์หนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับเบสแหลม gain ตรงนี้นะฮะแถวนี้นะครับแล้วก็แถวสองนะครับเร่งเสียงเบาเสียงปรับเบสปรับแหลมปรับ gain นะครับแล้วก็เสียบไมค์ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับมิกเซอร์ตัวนี้รองรับไมค์ phantom สี่สิบแปดโวลต์ด้วยนะครับไฟบวก สี่สิบแปดโวลต์นะครับสามารถใช้งานได้ที่ช่องหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับราคา ห้าพัน เก้าร้อย บาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยแต่ต้องติดต่อผมโดยตรงนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก ได้ของตรงปกแน่นอนแล้วที่สำคัญซื้อกับผมมีรับประกันให้ถึงหนึ่งปีทุกชิ้นนะครับก็คือมีอะไหล่รองรับแน่นอนนะครับเพราะว่าผมติดต่อกับทางบริษัทโดยตรงนะครับมีอะไหล่แน่นอนการันตีให้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาทดสอบระบบเสียงประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
The story it is told. Old John Sutter
ด้านหลังมีหูหิ้วเลยนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของช่องชาร์จแบตเตอรี่นะฮะช่องระบายซับวูฟเฟอร์นะครับ
Well, he took it
ขนาดตู้ลำโพงนะครับ
to the city
หน้ากว้างอยู่ที่
where the word like wildfire spread.
สามสิบ สามสิบแปดจุดห้านะครับ ความสูง
And old John Sutter soon came to wish he
ความสูงยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของความลึก
left that stone in the riverbed.
ความลึก ยี่สิบ
Oh, they came like herds of locusts,
มิกเซอร์ก็ประมาณนี้ แล้วก็ความสูง
every woman, child, and man, in their lumbering Conestogas, they left their tracks upon the land.